ตำนานเรื่องเล่า หลวงปู่เจียม อติสโย พระครูอุดมวรเวท แห่งวัดอินทราสุการาม วัดหนองยาว จังหวัดสุรินทร์ ในช่วงสงครามตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้น เป็นตำนานที่โด่งดังที่สุดบทหนึ่งของพระเกจิอาจารย์ แห่งอีสานใต้ครับ ชาวบ้านและทหารเรียกขานยุคสมัยนั้นว่า เป็นยุคที่ต้องสู้รบกับทหารผี เพราะศัตรูไม่ได้ใช้แค่กำลังทหาร แต่ยังใช้ไสยเวทมนต์ดำเข้าช่วยในการรบด้วย นี่คือเรื่องราวของหลวงปู่กู้ชาติ โดยใช้พุทธคุณและวิชาอาคมในการปกป้องแผ่นดินไทยครับ ตำนาน ตะกรุดหัวใจพระพุทธปะทะทหารผีเขมร สมรภูมิที่ไม่ใช่แค่รบด้วยปืน ในช่วงที่มีการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างดุเดือด พื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์มักได้รับผลกระทบหนัก ทหารไทยที่เข้าประจำการต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียที่ไม่ใช่แค่จากลูกปืนหรือระเบิดเท่านั้น แต่จากคุณไสยมนต์ดำของฝ่ายตรงข้ามด้วยไสยเวทเขมร ทหารเขมรในสมัยนั้น เชื่อกันว่ามีการใช้วิชาไสยเวทชั้นสูง เช่น เสน่ห์ขแมนล้า หรือเสน่ห์ขนอมแหลว ซึ่งเป็นวิชาที่ทำให้ทหารที่โดนของ เกิดอาการหลอน เห็นภาพลวงตา ท้องร่วงอย่างรุนแรง หรือกลายเป็นอัมพาตจนไม่สามารถต่อสู้ได้ ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารไทยตกต่ำ ภารกิจกู้ขวัญของหลวงปู่เจียม เมื่อข่าวกระสุนและคุณไสยระบาดไปถึงหลวงปู่เจียม ผู้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งกาจด้านวิชาคงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยมมาแต่เดิม ก็ตัดสินใจทำหน้าที่ของท่านในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้พิทักษ์ชาติ ตะกรุดแห่งพุทธานุภาพ หลวงปู่เจียมได้สร้างตะกรุดหัวใจพระพุทธ และตะกรุดโทนขึ้นมาจำนวนมาก และได้ปลุกเสกด้วยวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาอย่างเข้มขลัง โดยเน้นที่พุทธคุณในการกลับของ หรือสะท้อนมนต์ดำกลับ และป้องกันภัยให้แก่ทหารโดยเฉพาะ ปาฏิหาริย์ในสนามรบ ตำนานเล่าว่า เมื่อทหารไทยที่พกตะกรุดและผ้ายันของหลวงปู่เจียม ออกไปปฏิบัติหน้าที่ ปรากฏว่าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นหลายครั้ง กันคุณไสย ทหารที่โดนเสน่ห์ขแมนล้าเข้าไป เมื่อมีตะกรุดของหลวงปู่เจียมติดตัว อาการหลอนและเจ็บป่วยก็หายเป็นปลิดทิ้ง อย่างน่าอัศจรรย์ทำให้มนต์ดำไม่สามารถเข้าถึงตัวผู้ที่อยู่ในพุทธานุภาพของท่านได้ คงกระพัน มีเรื่องเล่าว่า ทหารบางนายที่แขวนเหรียญหรือตะกรุดของท่าน โดนยิงในระยะประชิด แต่ปืนไม่ลั่น หรือกระสุนด้านไปเสียดื้อๆทำให้รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด บางตำนานถึงกับกล่าวว่า หลวงปู่เสกให้ตะกรุดช่วยบังตา ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมองเห็นด้วยซ้ำ การยอมรับจากกองทัพ ด้วยปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่เจียม โด่งดังไปทั่วกองทัพ ทหารทุกนายที่ถูกส่งไปยังพื้นที่ชายแดน ต่างต้องดั้นด้นมาขอตะกรุดและวัตถุมงคลจากท่านไว้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเครื่องป้องกันภัย ข้อสรุปของตำนาน หลวงปู่เจียมอติสโย จึงมิได้เพียงแค่เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาเท่านั้น แต่ยังถูกยกย่องเป็นผู้กู้ขวัญทหาร และเป็นพุทธานุภาพแห่งอีสานใต้ ที่ใช้พลังจิตและพุทธคุณ ต่อสู้กับอำนาจมืด เพื่อปกป้องทหารไทยและผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ได้อย่างแท้จริง